เพราะว่าถ้าใส่ชนิด
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ร้านกุนเชียงห้าดาวครับ
เดียวอันนี้ก็จะไม่เผ็ด แต่ถ้าใส่อันนี้อย่างเดียวมันจะเผ็ดเกิน
สุรินทร์ครับ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรให้เราดูครับวันนี้ครับ
นอกเหนือจากรสชาติแล้วมันต่างยังไงครับความหอมความอะไรเหมือนกันไหมฮะ
ไม่ไม่เข้าใจ
พริกสองอย่าง
อ๋อ
นอกจากมันเผ็ดต่างกันแล้วเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกไหมที่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวแล้วนะ
อ่ะอ๋อสีสันให้ คือถ้าเราใส่อันนี้เยอะเกินใช่ไหมคะอันนี้มันใส่เยอะเกินมันจะเผ็ด
ครับ ครับ
ถ้าใส่น้อยมันก็ไม่สวย
ไม่สวย
อันนี้เอามาแต่งให้มันสวย
อ๋อนี่มาเพื่อสวย
ค่ะมาเพื่อสวย แต่อันนี้มาความ
แล้วทำไมใช้แต่แดงไม่ใช้เขียว
อันไหนคะ เขียว แล้วพริกเขียวจะสวยเหรอ
สวยไหมไม่รู้ถามดูไม่เพราะมันไม่สวยใช่ไหมเลยไม่ใส่
ไม่สวย ยังไงก็แดงก็สียังไงจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อน
อ๋อโอเค ครับ
สวยไว้ <laughs> ถ้าเห็นไหมถ้าพริกเขียวเนี่ยมันมันจะเหมือนกับช้ำๆ
อ่าช้ำๆ
ใช่ใช่พริกแดงมัน
พอเราไปดองอยู่กับน้ำดองแล้วมันช้ำ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวอ่าโต้อยากให้ทำยังไงไหม
ก็เอาตามที่คุณแม่
ไม่ต้องพูดไหมหรือว่าไม่ต้องพูด
ทำพูดไปเลยก็ได้ครับทำไปพูดไปก็ได้ครับเอาไป
ทำไป
อ่าไหน
เลย
พูดไปใช่ไหม
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับกว่ากว่าจะมาเป็นกะละมังเนี่ยมันทำยังไงมาบ้างฮะ
เนี่ย
อันนี้จะเป็นกำมังนี้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ
อ๋อเมื่อก่อนก็คือเป็นหัวมาก่อน
อ่าเรา ค่ะค่ะแบบนี้นะคะ เราก็เอามาหั่นนะคะ
มาก่อน ครับแล้วก็มาหั่น
หั่นแล้วก็มาหมักเกลือ
หั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หั่นให้ชิ้นแบบนี้
ต้องปลอกไหมครับ
ไม่ต้องปอกค่ะ
ไม่ต้องปลอกเนาะ
เพราะว่าความกรอบจะอยู่ที่เปลือก
อ๋อความปลอกความกรอบอยู่ที่เปลือก
ค่ะ ไม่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 ต้องปอกนะคะ แล้วก็เอามาหมักเกลือคืนหนึ่ง
คืนเดียว
แล้วเราก็เอาขึ้นไปตากค่ะคืนเดียวค่ะ
แล้วไปตาก
แล้วก็ตากวันหนึ่ง พอตากวันหนึ่งแล้วเราก็เอามาใส่น้ำตาลนะคะ
ครับ
อ๋ออันนี้ใส่น้ำตาล
ค่ะค่ะ เอามาใส่น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทรายขาวเนาะ
ค่ะน้ำตาลทรายขาว ถ้าไม่เค็มนะคะ เราจะเพิ่มเกลือ พอเพิ่มเพิ่มเกลือนะคะ
อ๋อ
แล้วพอเราจะยำนะคะ ก็จะใส่มะนาว
ใส่มะนาวครับเนี่ยครับมะนาว
แล้วก็ใส่ น้ำส้มสายชูแท้
น้ำส้มสายชูแท้ครับ
ค่ะเพื่อความกรอบนะคะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะคะ
ครับ ด้วยอะไรครับ
ช่วยให้ให้ให้เผ็ดนิดหน่อยค่ะ เพราะเรายำนะคะ
อันนี้อันนี้เผ็ดนิดหน่อยครับ
ค่ะค่ะเผ็ดค่ะ แล้วก็อันนี้แต่งให้ให้สวย
อ๋ออันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหมครับ
เพราะว่าหาหาไม่เผ็ดค่ะ เผ็ดน้อยมาก
น้อย
ค่ะ อันนี้เรายำถ้าเรายำนี่เราก็ต้องใส่พริกนะคะ
อ๋อยำ
ค่ะ เพราะถ้าถ้าขึ้นชื่อว่ายำยำสามรสก็คือมีเค็มนะคะ ได้จากเกลือ
ครับ
แล้วก็หวานนะคะ
ครับ
แล้วก็เปรี้ยว
ครับ
ได้จากน้ำส้มกับมะนาวนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยเผ็ดนิดหน่อย
อ๋อ
ค่ะ อันนี้คือยำสามรสค่ะ
มีแค่นี้นะครับเครื่องปรุง
ค่ะมีแค่นี้เองค่ะง่ายๆ
ง่ายๆ อ๋อ
ค่ะไม่ไม่ไม่
นอกจากไอ้หัวผักกาดเนี่ยอ่า
ค่ะ
หัวไชเท้าเนี่ย เรียกหัวไชเท้าใช่ไหมครับ?
ค่ะ ค่ะอันนี้เรียกหัวไชเท้า
อ๋อ อันนี้หัวไชเท้า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้ค่ะอ่ะจริงๆแล้วภาษาจีนเขาจะเรียกใช้เถาเข้า
อ๋อ
ใช้เถาเข้าก็คือใช้โป๊สดเอามาเอามาแช่อิ่มจะเรียกว่าใช้เถาเข้าแต่ถ้าเป็นดองที่อยู่ในถุงนั้นจะเรียกใช้โป๊
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
เป็นภาษาจีนนะคะจะเรียกใช้โป๊เพราะว่าดองเนี่ยคือดองเค็มแล้วมาดองหวาน
ครับ
จะเรียกใช้ใช้ใช้โป๊อันนี้คือใช้เถาเข้า
ตอนแรก ตอนแรกผมมาอ่านแล้ว เฮ้ย ผมจะกล้ากินหรือเปล่า หัว ไชเท้า
ค่ะ
<chuckles> ทำไมไม่ใช้มืออะครับ
หัวไชเท้า อะไรคะ
<laughs>
ใช้เท้า
โอ้ไชเท้า
ไม่ใช่เท้านะคะเท้าค่ะเท้าถอถุงนะ
อ๋อ เท้าเท้า อ๋อ
สงสัยที่จริงแล้วเป็นเท้านี่เท้าถอถุงนะไม่ใช่ถอทหาร
ครับ เออ ครับผม ตอนแรกมาอ่านก็ตกใจ
ใช่ใช้เถาเข้า
อ๋อใช้เถาเข้า
อันนี้คือใช้เถาเข้าค่ะเนี่ยนะคะ
เรียกว่าใช้เถาเข้านะครับ
ค่ะก็คือใช้โป๊สดเนี่ยค่ะใช้โป๊สดก็คือใช้เถาเข้าค่ะอันนี้ใช้โป๊สด
โอ้ นี่เลยครับ โอ
ถ้าใช้
้
ถ้าใช้โป๊ที่อยู่ในถุงนั้นนั้นเขาดองข้ามปีแล้วเอามาดองหวานเขาเรียกไชโป๊อันนี้ใช้เถาเข้าก็คือ
เนี่ยครับไชโป๊สดครับ อ๋อ
เราเอาสดๆเนี่ยมาดองแค่คืนเดียว
ครับ
หมักเกลือแค่คืนเดียวแล้วเอาไปตากแล้วก็เอามาปรุงเลยอันนี้คือเรียกไชโป๊สด
อ๋อ ครับ
แต่ทีนี้เราจะใส่อ่าในฉลากว่าไชโป๊สดไม่ได้อย.ไม่ยอมจริงๆแล้วเป็นไชโป๊สดแต่ว่าอย.ไม่ยอม
อ๋อ อืม นั่นเอง
<laughs>
ทีนี้พอเราปรุงเรายำแบบนี้แล้วเนี่ยอยู่ได้กี่วันครับ
อันนี้ถ้าใส่ตู้เย็นนะคะอยู่ได้ประมาณสองเดือน
โอ
ใส่ตู้เย็นค่ะ
้
ค่ะ
นั่นคืออันนี้คือพร้อมพร้อมทานคือไปแล้วทานได้เลย
ค่ะพร้อมทานเลยค่ะเรายำไว้ให้เรียบร้อยรสชาติ
ครับ
อืม
กลมกล่อม
ผมขอถามเป็นความรู้หน่อยว่า ไอ้
ค่ะ
ไอ้เนี่ยครับ หัวผักกาดเนี่ย
ค่ะ
ทานดิบได้ไหมครับ?
ดิบค่ะ
ท
อันไหนหัวเช
ทานทานเลยได้ไหมครับ?
อ่าเขาที่เขาทานในปลาดิบเขาเขาก็ซอยเป็นเส้นๆที่เขาไปทานปลาดิบซาซิมิอ่ะ
อ๋อ อันนี้เอง
ใช่อันนี้ค่ะแล้วก็ที่ทานเขาทานคู่กับแครอทเลย
อ๋อครับผม
ไชเท้าขาวๆใช่ไหมที่เขาขูดเป็นนั่นแหละค่ะ
เห็น เห็นเห็นเห็นครับอ๋อนี่เอง
ที่เขาทานดิบกัน
อ๋อเพิ่ง
ค่ะ
เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ก็คือ
แต่กลิ่นมันก็จะเนาะเหม็นเขียวแต่คนที่เขาทานในซาซิมิอะไรพวกเนี้ยเขาก็ทานได้เขาก็เคยืทานเขาก็ทานได้
อ๋อ อ ม อืม ครับ
งั้นเดี๋ยวปรุงจัดจานสวยๆขึ้นมาสักจานได้ไหมครับ
ได้ค่ะอันนี้อันนี้ใช่ไหม
นี่เลยครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็เนี่ยเลยนะครับ ใช้ช้อนใหญ่ ๆ นะครับ พี ทัพพีเนาะ ใช้ทัพพีก็ตักใส่ ตักใส่
อันนี้เลยก็ได้นะแล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือนิดหน่อยเพราะว่า
ถ้วยชามใส่เกลือครับใส่เกลือ นิดหน่อยนะครับเนี่ยนิดหน่อย
อันนี้เราหมักเกลือมาแล้วนะคะ
เกลือมาแล้ว
แล้วก็น้ำตาลก็นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราหมักมาแล้วอันนี้อันนี้มะนาวไม่ต้องบีบเพราะเขานั่นมาแล้ว
ก็น้ำตาลครับ ครับ ครับน้ำส้มสายชูครับ
อันนี้น้ำส้มนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็พริก
พริกครับ
แต่ว่าต้องดูว่าบางส่วนมาก อ่า อันนี้จะเป็นผู้สูงอายุทานนะคะ ก็คือไม่ค่อยชอบเผ็ด
อืม
อันนี้เพื่อ
เพื่อความสวยงาม
เพิ่มความสวยค่ะ สวยงามอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ คนให้เข้ากัน อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แค่นี้เองค่ะ
แค่นี้เองเหรอครับ
ทานง่ายๆ ไม่มี ไม่ ไม่ยากค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
แบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะง่ายขนาดนี้นะครับ
<chuckles> ไม่ยากค่ะไม่ยาก
โอ้โฮไม่ยากเลยเนาะ
ของง่ายๆค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะ
ครับ อืม
อืม แล้วก็
พร้อมทาน
ถ้าทานไม่ก็พร้อมทานเลยแต่ถ้าทานไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้นะคะ
พร้อมทานเลยเนาะ โอ้ นี่ครับคือหน้าตา
ใส่ตู้เย็นสองเดือนก็ไว้ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็น
เนี่ยใส่ตู้เย็นไว้สองเดือนก็ได้
จะใส่ตู้เย็นยิ่งกรอบนะคะ
แต่ต้องเสียบปลั๊กตู้เย็นด้วยเนาะเออ
ค่ะ
ครับ เนี่ยครับ ใส่ตู้เย็นไว้สองเดือนก็ได้ โอ้โฮ พร้อมทานนะครับ เดี๋ยวพามาดู
ค่ะ จะกรอบไปอยู่ข้างนอกนะคะ
อื้อฮ
ยิ่ง ยิ่ง
ื
ยิ่งโดนความเย็นก็จะกรอบกว่า
อ ทานกับข้าวต้ม ข้าวสวยได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
กับแกล้มทานที่ของเลี่ยนๆได้
อร่อยมาก
อย่างพวกไก่ทอดหมูทอดอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
ตัดเลี่ยนได้ค่ะ
อืม
ค่ะตัดเลี่ยนได้
ครับ
ค่ะ
ร้านเราชื่อร้านอะไรนะครับอุ๊ยลืม
ร้านกุนเชียงห้าดาวค่ะ
กุนเชียงห้าดาวตั้งอยู่ตรงไหนของสุรินทร์ครับ
ตรงข้ามวัดกลางสุรินทร์นะคะ ถนนธนสาร ตรงข้ามวัดกลางสุรินทร์ค่ะ
อืม ติดต่อทางเพจทางอะไรก็ได้หมดเนาะ
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ สาขาเต่าใหญ่ ๆ จะพร้อมเปิด
ปลายปีนี้ค่ะ
ปลายปีเหรอครับ
ค่ะ ค่ะปลายปีนี้
อ๋อ ยังเป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ตามไปอุดหนุน
ค่ะค่ะปลายปีนี้เจอกันค่ะ
โอเค
น่าจะเสร็จนะคะ ปลายปีนี้
เนาะ
น่าจะเสร็จ
อ๋อ โอเค
ค่ะ เหลือรายละเอียดในเต่าอีกนิดหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอขอช้อนหรืออะไรมาเดี๋ยวผมจัดในนี้หน่อยฮะจะ
สวย
เอาช้อนโชว์ช้อนได้ไหมคะหรือ
ไม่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 โชว์
จะชิมใช่ไหม
ไม่ไม่ฮะจะจัดที่วางให้นี่ก็ได้
ๆ อะไร
อันนี้อันนี้
อ๋อ ไม่
นี่เลยครับ อืม อืม
อืม
โชว์กันแบบเน้นๆเลยครับ สดๆกันเลยครับ อืม นี่ฮะ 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 โอ้ นี่ฮะ กุนเชียงห้าดาวสุรินทร์นะครับ นอกจากจะมีหัวไชโป๊หัวผักกาดอร่อยๆ แล้วก็ยังมีของฝากของบ้านผมเอิ้นว่าของฝากของต้อนนะครับ ของฝาก บ้านพี่อดุลเรียกอะไรเนาะ ของฝากของฝากเหมือนกันเนาะ
เยอะไหมไหม
ฝาก นี่ครับ มีหลายๆอย่างนะครับ เนื้อทุบ เนื้อหวานนะครับ หมูหวานนะครับ กุนเชียงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่กุนเชียงห้าดาวสุรินทร์นะครับ นี่เลย โอเคขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ
ถ่ายวิดีโอ